คุณอภิชัย วรวินิตกุลนะคะ ก็บริจาคเงิน 5,000 บาท กรรมการผู้จัดการ คุณอภิชัย วรวินิตกุล กรรมการผู้จัดการบริจาคเงิน 5,000 บาท แล้วก็เขียนบอกว่าอย่างน้อยก็ปลูกฝังความดีสู่สังคม น่ารักไหมลูก ประธานนักเรียนนะคะ อยู่ม.2 น้องเจ้านาย น้องเนม น้องพีและเมฆนะคะครูตะนะคะครูตะวันนี้แม่ก็เลยซื้อลูกจริง ลูกจริง ลูกซ้อมนะคะ ประธานแม่ก็เลยซื้อลูกจริง ลูกจริงนี่ก็แพงหน่อยลูกละเป็นพัน ลูกซ้อมก็ลูกลดหลั่นกันลงมานะคะ ก็ลดหลั่นกันลงมา วันนี้มีตะกร้อมีฟุตบอล มีวอลเลย์บอล ไว้ให้ลูกๆเล่นนะคะ ครูพละดีไหมลูก ดีไหมคะขอบคุณคุณอภิชัย วรวินิตกุลที่บริจาคเงิน 5,000 บาท ให้ซื้ออุปกรณ์กีฬาให้เด็กๆเหล่านี้นะคะ โรงเรียนภูพานหลวง ขอบคุณครับลูกขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็คำคมของคุณอภิชัยบอกว่าอย่างน้อยก็ปลูกฝังความดีสู่สังคม น่ารักไหมลูกนะคะ น่ารักมาก ๆ เลยขอบคุณ ขอบคุณเป็นร้อยๆครั้งเลยทีเดียวนะคะ เด็กๆจะได้เล่นกันอย่างมีความสุข วันไหนที่เล่นกันอย่างมีความสุขอย่าลืมถ่ายคลิปให้แม่ดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้สังคมดีค่ะ เพราะว่าคนดีปลูกฝังความดีสู่สังคมค่ะ